อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ ดึกๆแล้วนะครับ ใครยังไม่นอนบ้างเอ่ย วันนี้ว่าจะมานำเสนอนะครับ สมุนไพรข่าหดนะครับ ท่านใดมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับมดลูกหย่อนตกขาวนะครับ ริดสีดวงทวารนะครับ มะเร็งระยะแรกเริ่มนะครับ มดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอูนะครับ นะครับ สมุนไพรข่าหดนะครับ ช่วยให้คุณหายได้นะครับ วิธีต้มนะครับ ต้มครั้งละหนึ่งมัดนะครับ ทานได้ สิบสี่ถึงสิบห้า วันนะครับ หนึ่งชุดก็ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ทานได้ สี่สิบห้า วันนะครับ สนใจสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สตรีวัยทองปัสสาวะเล็ดมดลูกต่ำปวดประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ มดลูกไม่เข้าอู่มดลูกไม่กระชับโรคความดันสูงมะเร็ง ระยะแรกเริ่มน้ำเหลืองเสียมดลูกไม่เข้าอู่ ตกขาวริดสีดวงทวารไม่ฟิตไส้เลื่อนกับบังลมนะครับ ก็สามารถทานตัวนี้ได้นะครับ ชุดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ สวัสดีครับ